ฮัลโหลสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับน้องไหวมะเขือม่วงกับช่องไม่ไหวบอกไหว Channel นะครับผมเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Super Market Spree นะครับผมกับหน้าเว็บ sand24h.com นะครับผมเกมนี้เป็นเกมของค่าย PG นะครับผมเป็นแบบอารมณ์ประมาณแบบช้อปปิ้งนะเพื่อนโอเควันนี้เราเริ่มกันที่งบ 142,056 บาทนะครับผม 42,000 นี่คือกำไรจากเล่นเกมก่อนหน้านะครับผมเพื่อนๆกำไรวันนี้ 42,000 นะจ๊ะ เรามาลองดูเกมนี้ว่า มันจะกำไรเหมือนเกมอื่นๆหรือเปล่านะเพื่อน เรามา ลองแบบเบาๆกันนะเพื่อนตา200สัก30ตาเนาะเรามาดูแบบ ดูว่าแม่งวันนี้แตกแบบ แตกหรือเปล่าหรือว่าไม่แตกอะไรยังไงเงี้ยเช็คดวงเช็คดวงเช็คดวงกับหมอมะเขือม่วงนะจ๊ะ ไม่ค่อยนะวันนี้ยังไม่ค่อยนะอู้กล้วย อาโยโยอาโยโยวันนี้แบบไม่ค่อยเท่าไหร่จริงๆ เอาเข้าอีหูเหี้ย เหมือนจะเข้าเมื่อกี้โอ้โห โหเพื่อนๆแม่ง เข้ายากอยู่นะ จัดมา อ้าวรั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 วมารัวรัวมารัวรัวมาจ้ะแม่จ๋า เนยเข้าไม่ใช่เนยสิชีส ชีสชีสเฮียชีสไม่เข้าแม่งชีสเข้าถ้าชีสเข้านี่แม่งคือแบบ น้องไหวมะเขือม่วงคิดว่า scatter มันน่าจะเข้าแบบรอบ2เว้ยหลังจากที่เรา bet แล้ว โอ้ แม่งคูณตัวคูณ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  ไอ้ยะเท่าไหร่เท่าไหร่เชียวจัดมา อ่าฮะ ไอ้เท่าไหร่ โหย เด็ดดวงเด็ดดวง มาแม่งเบ็ดเลยจ้าเป็นแม็กนะจ๊ะ30ตาไปจ้า แม่งเวลากู bet ขึ้นแล้วเสือกไม่อ้าวเข้ามาคูณ3คูณ3จ้าไป2,700โอ้โห3,000โอ้โหเด็ดดวงเด็ดดวงมาเน้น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 ไม่เสียไม่เสียหายไม่เสียหลาย ไอ้ไข่มาแถวหนึ่งไข่เข้าไข่เข้า หูมา อ้าว อีเนื้อไม่ได้หรอเมื่อกี้ แม่งตังกูลดแล้วเชียว นมมา คูณ2 6,000เอ้ย7,000กว่า scatter น่าจะเข้านะ จัดมา มาอีกคูณ2คูณ2ไปอีก มาโอ้โหแม่งรัวๆมาเลยครับผม ไปเท่าไหร่เชียว 20,000 กว่า คือแตกแม่งแตกแบบโอ้โห มาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเท่าไหร่ ไอ้มาคูณ3มาจ้า โอเคเพื่อนก็ <sighs> ก็ถือว่าโอ้โหแม่งกำไรแบบระเบิดระเบ้อใช่ไหมเพื่อนกำไรแบบ30,000 กว่าจัดไปจ้าโอเคครับผมเดี๋ยวลองอีกสักตาไหมสักตาสองตาไหมโอ้โห คืออยากให้แบบ scatter ไหมครับโอ้โหไม่เสียหายจ้ามาเลยมาอีกมาอีกไหมคูณ2ไป เข้าไหม ดูความโลภของน้องไหว อีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่งอ่ะ โอ้โห แม่งความโลภกูทำให้กู <coughs> ปวดใจ แม่ง โอเคเพื่อนพอก่อน แม่ง เอาอีกตาหนึ่งอ่ะมา โอเคไม่ได้แล้วเพื่อน ถ้าคือแบบเล่นไปอีกแล้วคือแบบคิดว่าไม่ได้อะ โอเคครับผม ขอหยุดความโลภไว้แค่นี้ครับผมเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ